อ่ะโอเค อันนี้ในหนังสือหน้า 59 นะครับ แล้วก็จะมาเรียนเรื่องใหม่ เนาะ มันเป็นเรื่องของ เรขาคณิต อ่ะ ในหัวข้อนี้ก็จะมีระนาบ จุด เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง แล้วก็รังสี อันนี้น่าจะเป็นของใหม่สำหรับ <coughs> ป.4 เลย อ่ะ เรามาลองดูกัน ระนาบก่อน นิยามของระนาบ ระนาบมันคือ สิ่งที่เรียบแบน แผ่ขยาย ออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอะ เรียบแบน แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ให้นึกถึงอะไรนะ ถนน พื้นดิน หรือพื้นห้องเรียนนะเป็นระนาบ แต่ว่า เป็นระนาบที่เจอในชีวิตประจำวันนะเนาะ เคยไหมให้นึกถึงแบบนั้นระนาบก็คือแบนแบนแบนออกไป เหมือนถนนพื้นดินพื้นห้อง เห็นไหมแต่จริงมันคือขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในคณิตศาสตร์เขาจะใช้กันเขาชอบใช้มาก เนาะ อ่ะเห็นไหมอย่างเช่นนี่พื้นผิวกระดาษโต๊ะหนังสือเนี่ย เป็นส่วนที่ระนาบเนาะ โอเคคราวนี้เป็นจุดอ่ะอันดับแรกต้องมีจุดก่อน จุดเนี่ยเขาจะใช้แทนตำแหน่งของบางอย่าง เนาะอย่างเช่นเขาบอกจุดตรงนี้อ่ะแทน จุดตรงนี้แทนตำแหน่งของต้นไม้ ต้นไม้จุดนี้นะ อ่ะในคณิตศาสตร์เนาะ เราจะมี เขียนจุด แล้วตั้งชื่อจุดโดยเขียนตัวอักษรกำกับ อย่างเช่น จุดตรงนี้ จุดแล้วมีทอทหารเราอ่านว่าจุดทอ ถ้าเทียบภาพกัน จุดทอจะแสดง ตำแหน่งของต้นไม้ จุดนอแสดงตำแหน่งของรถ แต่ถ้าเราเรียนในบท อาจจะ อีกหน่อยเขาจะเอาเป็นจุดภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่อย่างเช่น จุด A จุด Y จุด X อะไรเงี้ย โอเคไหม นี่คือเรื่องจุดเนาะ ไปกันต่อ คราวนี้มีจุด มาเรื่องของเส้นตรงก่อน อันนี้คือเส้นตรงนะ เส้นตรงเกิดจากจุดเรียงต่อกัน อ่ะจุดเรียงต่อกันเป็นยังไง สมมติครูจุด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 เป็นไง เรียงต่อกันแบบชิดชิดมากๆมันชิด กันเป็น ส้นตรง
ตรงโต๊ะพัสดุครับ
โอเคไหมพอชิดปุ๊บ คราวนี้
ครับขอบคุณครับ
การที่มันแสดงหัวลูกศร มันหมายความว่ายืดยาวต่อได้อีกเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ยืดไปได้เลย แต่ในกระดาษเรายืดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น โอเคไหมแต่มันแสดงให้รู้ว่า มันไม่สิ้นสุด มันเป็นเส้นตรง เส้นตรงคือเส้นที่ไปได้เรื่อยๆ โอเคไหมในทางคณิตศาสตร์เนาะ คราวนี้ เราเริ่มจากจุดก่อนนะ เรามีจุด2จุด เด็กๆ มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก จุดเนี่ยเราสามารถลากเชื่อมกัน เห็นไหมลองลากเชื่อมกัน แล้วมันจะได้แค่เส้นเดียวเท่านั้น หนูจะไม่สามารถทำได้มากกว่า1เส้น ไม่นับรวมเส้นทับกันนะ โอเคปะ มันจะทำได้แค่เส้นเดียว คราวนี้ลากเส้นปุ๊บ มีลูกศร สองข้างกลายเป็นเส้นตรง มีชื่อด้วย เห็นไหมเหมือนตัวอย่างข้อนี้ ข้อนี้ตัวอย่างเป็นเส้นตรงคอจอเราอ่านว่าเส้นตรงคอจอ หรือ จอคอก็ได้ <coughs> เส้นตรงคอจอหรือจอคอก็ได้อ่านได้2แบบ เพราะฉะนั้นจากเส้นตรงที่ครูวาดก็จะอ่านได้ว่า เส้นตรง AB กับเส้นตรง BA คราวนี้มันมี สัญลักษณ์ เขียนเพื่อมันเขียนสั้นๆเพื่อต้องเขียนคำว่าเส้นตรง เส้นตรงรูปแบบเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็เลยเอาหัวลูกศร ไปไว้บน อักษร โอเคปะ เนาะประมาณนี้นี่คือเส้นตรงนะสัญลักษณ์เส้นตรงมีลูกศรสองฝั่ง คราวนี้ถัดมาส่วนของเส้นตรงบ้าง ชื่อมันบอกแล้วว่าส่วนของเส้นตรงสมมติครูมีเส้นตรง ครูมีเส้นตรง ครูตัด เอามาส่วนทึบทึบ ตัดแล้วนะ เห็นยัง มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงถูกไหมชื่อมันเลยเรียกว่าส่วนของเส้นตรง โอเคปะ ชื่อมันเลยเป็นส่วนของเส้นตรงเนี่ย เป็นส่วนหนึ่ง ของเส้นตรงมีจุดปลายทั้งสองด้าน ดังรูป ก็ใช้สัญลักษณ์ตัวอักษรนี่ โอเค ในหนังสือเขาให้ใช้อักษรภาษาไทยก็ไม่ผิด อันนี้ให้เป็นเหมือนเริ่มต้นนะจะได้คุ้นชิน เราจะอ่านมันว่าส่วนของเส้นตรง อย่างนี้เป็นพม โอเคไหมหรือมพก็ได้ส่วนของเส้นตรงมพอ่านกลับไปกลับมาได้ สัญลักษณ์ก็เส้นตรงมันเป็นขีดดังนั้นก็เขียนอักษรแล้วก็ขีดเข้าไปจบ โอเคนะ สุดท้ายรังสี รังสี ก็เป็นแค่ ส่วนหนึ่ง ของเส้นตรง ทุกอย่างเกิดจากเส้นตรงนะ ที่ข้างหนึ่งมีจุดปลาย เห็นไหม ข้างหนึ่งจุดปลาย อีกข้างหนึ่งลูกศร หมายความว่าอะไร หมายความว่า สิ่งที่ยืดออกยืดได้กี่ฝั่ง ฝั่งเดียวเนาะ ก็คือฝั่งที่มีลูกศรยืดไปได้เรื่อยๆ เห็นไหม ก็เหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้การ อ่านชื่อ ไม่สามารถอ่านไปกลับได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แป๊บนึงนะ เราไม่สามารถอ่านชื่อไปกลับได้ เพราะว่า มัน เหมือนฟิกไว้สตาร์ทไว้แค่จุดนี้อีกฝั่งหนึ่ง และอีกอันหนึ่งถึงยืดไปได้ไม่สิ้นสุด ดังนั้นวิธีการอ่านให้ อ่านตาม ชื่อจุดเริ่มจากจุดปลาย จุดปลายคือจุดกลมๆ อย่างเช่นรูปที่เราอ่านว่า ผอพอ ทันไหม รังสีผอพอ อันนี้เป็นรังสีนอรอ ห้ามรังสีรอนอ เพราะถ้ารังสีรอนอมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ตะกี้ส่วนของเส้นตรงสลับได้ ทันนะ กับเส้นตรงก็สลับได้ โอเคนะ งั้นอ่ะ เราเรียนเส้นตรง เส้นตรงมีหัวสองฝั่ง ส่วนของเส้นตรงก็เอามาจากเส้นตรง แค่ไม่มีหัว รังสีเอามาครึ่งเดียว เอาหัวอันเดียว แล้วมีจุดปลาย อีกข้างหนึ่งลากได้ไม่สิ้นสุด เวลามี หัวรูปศร เห็นไหมนี่เขาเสริมว่า ทั้งหมดเนี่ยเส้นตรงส่วนของเส้นตรงรังสีเป็นเรขาคณิต1มิติ เพราะ2มิติจะเป็นอะไร2มิติเป็นพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมแบนๆนะ โอเคอ่ะไปกันต่อ ให้เด็กๆทำให้หมดเลย เขียนสัญลักษณ์ แทนรูปเรขาคณิตต่อไปนี้ โอเคนะก็เดี๋ยวค่อยไปทำหลังจากดูคลิปนี้จบ ก็น่าจะทำได้เนาะ ไปต่อ อ่ะแถมด้วย7 8ข้อ7ข้อ7ทำอะไร เข้าไปเขียนอะไรเขียนสัญลักษณ์ใช่ไหม จุด ไม่มีสัญลักษณ์ถูกปะ ก็เป็น จุดม ตามนี้ ตัวอย่างเนาะ โอเคอันนี้เดี๋ยวข้อ2ค่อยกลับมาทำ ขอข้ามมาหน้า63หน้า63เป็นเรื่องของมุมเราจะได้เรียนมุมและส่วนประกอบของมุมเอามุมก่อนเอารูปแรกก่อนสีฟ้า อ่ะค่อยๆสังเกตลองแยกมันก่อนเนาะ อันนี้คือ รังสีใช่ไหมรังสีอ่านยังไง ทอสอ ใช่ปะห้ามสอทอนะ เห็นนะ กับรังสี ทอลอ เห็นไหม คราวนี้พอมีปุ๊บมีจุดปลายเดียวกันเป็นจุดทอ เราเรียกทอจุดทอเนี้ยว่าจุดยอดมุม มุมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้คือมุมโอเคปะ ตรงนี้คือมุมจุดทอเป็นจุดยอดของมุม เห็นไหม พูดง่ายๆมุมมันคือ มุมเกิดจาก รังสีสองเส้น มีจุดปลายเดียวกัน โอเคไหมหรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่ง เส้นสองเส้นตัดกันปุ๊บเกิดมุมแหละ โอเคไหมตัดกันปุ๊บเกิดมุมแน่นอน ประมาณนี้ โอเค ส่วนในมุมก็จะวาด รังสีสองเส้นเพราะให้รู้ว่ามันยืดออกไปได้อีก โอเคนะ แล้วก็เป็น เหมือนเดิมแขนของมุมรังสีตารางเรียกแขนของมุมให้นึกภาพนี้เป็นตัวคน แล้วก็มีแขนซ้ายแขนขวา โอเคไหม รูปคนครูสวยเนาะ สวยมาก อ่ะเหมือนกัน รูปนี้ มีจุดยอดคือจุดปอ แขนของมุมก็คือ ปจ กับปล ข้อใดต่อไปนี้เป็นมุมโอ้ง่ายมากลองทำดู เนาะ อ่ะ ฝากทำไปกันต่อ อันนี้ด้วยนะ5 6ถ้าสมมุติ คราวนี้อ๋อลืมบอกถ้าเป็นมุม ก็บอกว่า เป็น รูปมุม ถ้าไม่เป็นก็ ไม่เป็น รูปมุม โอเคนะ อันนี้บอกชื่อจุดยอด วิธีการตอบสั้นๆของครู จุดยอดจะอยู่หน้าใส่ เครื่องหมายลูกน้ำแล้วก็แขนของมุมชื่ออะไร อย่างเช่นข้อ1ข้อ1จุดยอดคือ จุดคอ ลูกน้ำ แขนของมุมคือ คอชอ กับ คองอ รังสีคองอกับรังสีคอชอ โอเคปะประมาณนี้ ทำหมดเลยนะ คลิปสั้นๆ อ่ะการเขียนชื่อและสัญลักษณ์แทนมุม ชื่อและสัญลักษณ์แทนมุม มุมเนี่ยมันก็เกิดจากรังสีถูกไหม สองเส้น มีจุดปลายเดียวกัน เราจะใช้ตัวอักษรทั้งหมด 3 ตัว วิธีการเรียกง่ายๆ เราดูก่อนใครเป็นจุดยอดมุม ข้อนี้รอเรือ มันเขียนรอเรือรอตรงกลาง อ๋อสัญลักษณ์มุม สัญลักษณ์มุมจะเป็นหมวกสามเหลี่ยมแบบนี้ แต่ไม่เหมือนสามเหลี่ยม เพราะมันเป็นขีดแหลมๆ ให้เอาจุดยอดมุมเขียนรอนะ ปึ๊บ แล้วซ้ายขวา ค่อยเป็นตามชื่อมันอย่างเช่น ยอ รอ ยอรอรอ มุมยอรอรอ หรืออ่านสลับกันได้ รอ รอยอ โอเคไหมอ่ะ ทดสอบ ครูมี A B C วิธีการเราก็ทดไว้มุม B ไว้ตรงกลาง แล้วเอา A เอา C มาใส่ หรือ C A แบบนี้ เห็นไหม มุม A B C หรือมุม C B A โอเคนะโอเคหมดแล้ว อ่ะทำเติมตัวอักษรให้ครบ เติมอะไรก็ได้ อยากเติมกอไก่ก็เติม เนาะ เติมอะไรก็ได้ เติมเสร็จแล้วบอกอย่างเช่นข้อแรกเติมกอไก่ ก็จะกลายเป็นอะไร พอกอผอ ถูกไหม หรือผอกอพอก็ได้ ขอเติมชื่อมุม2ตัวแล้วกัน ชื่อทั้งไปและกลับ โอเคนะเขียนสัญลักษณ์แทนมุมทำอย่างเช่นข้อนี้เป็นมยลอ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค